สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ หลายคณาจารย์นะครับ มาแบ่งปันนะครับพี่นะ วันนี้ก็มีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณมาแบ่งปันด้วยนะครับ มาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกในวันนี้นะครับ ผมมีสังฆจายครับ พระสังฆจายหลวงพ่อหวั่นนะครับ ยุคต้นปี 2553 นะครับพี่นะ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อทองเหลืองครับพี่ พระสังฆจายหลวงพ่อหวั่นรุ่นนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ ยุคต้นของหลวงพ่อท่านเลยนะครับ วัดคลองคูณด้านหน้าครับตอกโค้ดวคคด้านหน้าแบบนี้ครับ สวยนะพี่นะคาเบาสวยเลยครับ พระสังฆจายพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อหวั่นครับทางด้านครับ โชคลาภนะพี่นะความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ดีค้าขายดีนะครับ รุ่นนี้ครับเขาจะมี 2 พิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์เล็กมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ แล้วก็จะมีนะครับพิมพ์ต่างๆ เยอะมากนะหลายพิมพ์นะครับจำแนกนะ วันนี้ผมก็มีพิมพ์เล็กมาแบ่งปันครับ1องค์นะครับ แบ่งให้นะครับองค์ละ 200 บาทนะครับพี่นะพระสังฆจายพิมพ์เล็กนะครับเลี่ยมของกำลังเหมาะเลยนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับ สังฆจายไปแล้วนะครับ มาที่นะครับ สีพึ่งหลวงพ่อเกาะตอนนี้เหลือ1ตลับนะพี่นะ สีพึ่งมหาเสน่ห์หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับเหลือ1ตลับนะครับ สีพึ่งก็เป็นรุ่นสร้างโบสถ์ครับรุ่นแรกเป็นขออภัยครับเป็นรุ่นนะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นล่าสุดเลยนะครับ สีพึ่งหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับโด่งดังทางด้านนะครับทางพุทธคุณทางด้านครับเมตตามหานิยมนะพี่นะเจรจางานค้าขายดีนะครับ สีพึ่งหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะพี่นะ เหลือ1ตลับนะครับ แบ่งให้ตลับละ150 บาทนะครับพี่นะ สีพึ่งหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับศิษย์ผู้สืบสายตำราหลวงพ่อกวยครับ เกาะกวยหัวไม่แตกนะพี่นะ ต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่พระอุปคุตชนะจนของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ อุปคุตชนะจนรุ่นนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อหวั่นนะครับ วัดคลองคูณปี 62 นะครับ เนื้อทองเหลืองนะพี่นะ เนื้อทองเหลืองครับสวยเลยนะครับ องค์นี้ครับอุปคุตนะครับพิมพ์นะครับจกบาทแบบนี้ครับทางด้านครับมีกินมีใช้ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนครับ แบ่งให้ 150 บาทนะครับพี่นะ อุปคุตชนะจนหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี 62 นะครับฐานหลวงพ่อหวั่นปลุกเสกนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านยังไม่มีย้อนยุคนะครับพี่นะ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปลุกเสกในปี 62 นะครับหลวงพ่อท่านมรณะในปี 64 นะครับ รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่สมเด็จปี 58 หลวงพ่อกวยฝังพลอยเสกนะครับ รุ่นนี้ก็ออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับออกตรงโดยวัดโคสิตารามฝังพลอยเสกสวยๆแบบนี้นะครับ ถือว่าหมุนเวียนได้น้อยแล้วนะครับ หมุนเวียนได้น้อยเลยครับมีกล่องเดิมด้วยนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อท่านนะครับหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับปั๊มสวยครับปี58นะพี่นะมวลสารเก่าเยอะมากนะครับแบ่งให้450บาทนะครับพี่นะ450บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อมาเลยนะครับมาที่เสือนอนกินหลวงพ่อประสูตินะครับสายเขาอ้อนะครับเสือนอนกินรุ่นนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นนะครับครูยกให้เหนือดวงนะครับเสือนอนกินครับลันเลขกำกับชัดเจนนะครับ ลันเลขกำกับชัดเจนครับเสือนอนกินหลวงพ่อประสูตินะพี่นะสวยเลยครับเด่นทางด้านโชคลาภต่างๆครับพี่นะเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ทางด้านนะพี่นะคาบเงินคาบทองครับก็นะครับเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะครับสวยเลยนะพี่นะเสือนอนกินหลวงพ่อประสูตินี่แบ่งให้150บาทนะครับ150บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับพ่อแก่หรือสีบรมครูนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับมีกล่องเดิมนะครับมีกล่องเดิมให้ครับรุ่นไหว้ครูปี67นะครับรุ่นนี้ครับไหว้ครู67ล็อกเก็ตฉากสีเงินนะครับแบบนี้นะพี่นะสีน้ำเงินหลังอุดมวลสารเก่าแล้วก็มีสาลิกาพลอยเสกตะกรุดเงินครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับพระรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นล็อกเก็ตฉากสีน้ำเงินแบบนี้สร้าง500องค์เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะพี่นะราคายังจับต้องได้นะครับแบ่งให้ครับ600บาทนะพี่นะองค์ละ600นะครับ รุ่นนี้ก็สวยเลยครับด้านหน้าก็เป็นองค์พ่อแก่ฤาษีบรมครูนะครับด้านหลังเป็นหลังนะครับหลังสาริกาแล้วก็มวลสารพลอยเสกต่างๆของหลวงพ่อวิชัยครับที่หลวงพ่อท่านได้จาก3องค์ครูบุรพาจารย์ท่านมานะครับซึ่งด้านหลังก็จะมีมวลสาร3องค์ครูก็จะมีมวลสารของหลวงปู่ปรงนะครับวัดธรรมเจดีย์หลวงปู่เย็นวัดสะบะเรียนแล้วก็หลวงพ่อกวยครับพี่นะสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ รายการต่อมานะครับมาที่ทีเด็ดนะครับในค่ำคืนนี้เลยนะครับหนุมานลอยองค์บุญกฐินปี66นะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับเนื้อปอกกระสุนลูกปืนอุดกิ่งก้นทองเหลืองครับเนื้อประสบการณ์ทางด้านนะครับมหาอุดหยุดกระสุนนะครับรุ่นนี้ร้อนแรงมากนะครับพี่นะผมหาเข้าครับเนื้อนะครับทองแดงก็หลักพันกว่าขึ้นแล้วครับพี่เนื้อต่างๆก็ราคาขยับเยอะมากครับเนื้อเงินล่าสุดไปถามเข้ามาก็หลักหลายหมื่นแล้วนะครับพี่นะรุ่นนี้น่าเก็บนะครับเป็นเนื้อประสบการณ์ด้วยครับปอกกระสุนลูกปืนอุดกิ่งก้นทองเหลืองครับพี่องค์นี้เลข321หลวงพ่อท่านเมตตาจานาคระให้ด้วยนะครับพี่นะ สวยเลยนะครับเลขเรียงนะพี่นะ321องค์นี้นี่ขอองค์ละ 2,500 นะพี่นะ 2,500 บาทเท่านั้นครับหนุมานลอยองค์นี้ราคาขยับขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่านะครับชาวต่างชาติลงมาเก็บนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะ หนุมานลอยองค์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ ท่านนะครับทำตามตำรับตำรานะครับ3องค์ครูนะครับพี่นะทำตามตำรับตำรานะครับ หลวงพ่อพระครับหนุมานลอยองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อพระนี่ก็นะครับเล่นหากันก็นะครับราคาก็นะครับเอาเรื่องอยู่นะพี่นะหนุมานลอยองค์รุ่นแรกของหลวงพ่อพระนี่ก็หายากแล้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นของหลวงพ่อวิชัยครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อพระนะพี่นะสวยเลยนะพี่นะวัดหัวเด่นนะครับ เนื้อปอกกระสุนนะครับ2,500ครับพี่ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับมาที่หนุมานเศรษฐีครองเมืองกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นดีมากนะครับ ครอบคลุมเลยนะครับ ครองเมืองนะครับ ไตรมาสปี 66 หลวงพ่อวิชัยครับเสกนานนับนะครับ1ไตรมาส3เดือนนะครับ1ไตรมาสนะครับพี่นะสวยเลยนะครับ เนื้อผงมวลสาร3องค์คูเนื้อสีขาวนะครับ เนื้อสีขาวหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หลังยันมงกุฎนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ครอบคลุมเลยนะครับ ยันมงกุฎนี้ก็ใช้แทนยัน8ทิศได้นะครับ ครอบคลุมทุกสารทิศนะพี่นะ แบ่งให้นะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับองค์ละ250ครับ ราคานี้เก็บได้เก็บครับพี่ราคาแบ่งให้เลยนะครับ ออกวัดก็200แล้วนะครับ เอาไป250นะพี่นะ แล้วก็เนื้อสีครามนะครับ เนื้อสีครามก็250 บาทเหมือนกันนะครับ สีครามนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเฉดสีที่นิยมเลยนะครับ สร้างแค่อย่างละ500องค์นะครับ สร้างน้อยนะพี่นะ สร้างแค่อย่างละ500นะครับ สีครามองค์นี้เป็นสีครามนะพี่นะ องค์ละนะครับ250 บาทเหมือนกันนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รูปหลวงพ่อวิชัยกันบ้างนะครับ รูปปี 62พัดเป็นรูปยันคู่นะครับ รูปยันคู่ปี 62 หลังจีวรปั๊มหนุมานเชิญธงเกษาเลี่ยมเดิมวัดนะครับบานนี้250 บาทนะครับ ฉากสีขาวครับพี่นะปั๊มโค้ดชัดเจนนะครับ ปั๊มโค้ดชัดเจนเลยนะครับ250 เท่านั้นนะครับแล้วก็รูปไตรมาสนะครับไตรมาสปี 66 ก็มีนะครับไตรมาสปี 66 จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งรูปฉากนี้ก็จะมีทั้งหมด2แบบนะครับ ฉากสีดำกับฉากสีนะครับซี่เปียนะครับ หลังปั๊มสิงไตรมาสปี 66 แล้วก็มีเกษาหลวงพ่อวิชัยครับ แบ่งให้350 บาทนะพี่นะ บานละ350ครับ สร้างรวมกันนี่600ก็บานนะพี่นะ สร้างน้อยมากแล้วก็หมดจากวัดไวมากนะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่รูปนะครับ บานเปล่ากันบ้างนะครับ บานนี้ก็จะเป็นรูปพิเศษนะครับ เสกไตรมาสเหมือนกันนะพี่นะเสก1ไตรมาสเหมือนกันนะครับ วาระพิธีปี 66 นะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษกว่านี้อีกครับพี่ หลวงพ่อท่านนำมาปลุกเสกอีกหนึ่งวาระในวาระวันที่ 6 เมษายนครับ อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อวิชัยปี 2567 นะครับ รุ่นนี้นะครับพี่นะ ด้านหลังก็จะคนละแบบเลยครับ ด้านหลังก็เป็นหลังจีวรปั๊มยันสิงห์นะครับจีวรปั๊มยันสิงห์ครับ สวยเลยนะพี่นะ บานนี้นี่แบ่งให้บานละ 200 บาทนะครับบานละ 200 เท่านั้นนะครับพี่นะสวยเลยนะครับเขาเรียกว่ารูปฉากหลังตะวันนะครับ บานนี้เป็นสีขาวดำนะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่นะครับเหรียญ5แชะนะครับเหรียญ5แชะหลวงปู่แสงวัดโพชัยนะครับ เกจินะครับ108 ปีนะครับ รุ่นนี้ครับ5แชะนะครับพี่นะ5แชะ5รวยนะครับ รุ่นนี้ครับรุ่นดีมากนะครับท่านหลวงปู่ท่านเสกนะครับ รุ่นนี้นะครับเหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยา5แชะเอาไป150นะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ เกจิชื่อดังครับ จังหวัดนครพนมนะพี่นะปี62นะครับ รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่นะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยปี 2566 นะครับขุนแผนรุ่นนี้นะครับ ก็หมดจากวัดตั้งแต่ 1 เดือนแรกนะครับ ร้อนแรงมากนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ มวลสารเก่าปี 39 เยอะมากนะครับ ท่านใดหา 39 อยู่นะครับผมแนะนำอีกหนึ่งรุ่นคือขุนแผนนะครับขุนแผนรุ่นนี้มวลสารเก่าปี 39 นะครับ สวยนะพี่นะแล้วก็นานๆทีจะมีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับ ล่าสุดปี 39 ครับ แล้วก็ข้ามมาปี 66 เลยนะครับ หลังจะเป็นหลังยันครูครับพี่นะ ดวงแก้วสารพัดนึกนะครับนะโมพุทธายะนะครับ แบ่งให้องค์ละ 350 ครับพี่บวกบางๆให้นะครับบวกบางๆให้เลยนะครับ350 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับ เหรียญนะครับโภคทรัพย์นางกวักนะครับ รุ่นนี้ครับพี่นะนางกวักโภคทรัพย์หลวงพ่อวิชัยปี 67 นะครับ เนื้อลมดำนะครับ เลข 321 นะครับ ทีเด็ดเลยครับ เลขนี้นะครับ เลขเรียงสวยนะครับ 321 นะพี่นะ องค์นี้นี่แบ่งให้ 550 นะครับ เนื้อลมดำ321 นะพี่นะ เลขเรียงครับ 550 นะครับพี่นะ แล้วก็เลขนะครับทั่วไปนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟก็ นะครับ สร้าง 999 องค์เหมือนกันครับ องค์นี้เลข 386 นะครับ เลข 386 แบ่งให้ 450 ครับ 450 บาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังครับ หลังหนุมานเชิญธงตัวเดียวกันกับเหรียญมนพการหลวงพ่อวิชัยครับมนพการหลวงพ่อวิชัยนี้ก็เล่นหากันหลักพันแล้วนะครับ สวยเลยนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับ รูปถ่ายครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 66 ผมจะมีฉากหลังตะวันแบบนี้นะครับ ด้านหลังหลังยันหนุมานเชิญธงครับ มีฉากหลังตะวัน มีฉากหลังข้างฝา เสกแหวนนะครับแล้วก็ทำน้ำมนต์ครับพี่ทำน้ำมนต์แบบนี้ครับราคาทุนผมมาบานละ150ครับพี่พุ่งตรงเลยครับ ออกวัด150นะครับ แบ่งให้บานละนะครับ แบ่งให้บานละ200ครับ บวกบางๆให้เลยนะครับ ทุกรายการผมจัดส่งให้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนนะครับ ทุกรายการการันตีแท้ให้นะครับยกเว้นต่างประเทศนะพี่นะก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดจัดส่งในประเทศไทย ผมส่งให้ฟรีนะพี่นะ สวยเลยนะครับมี4ฉากบานละ200นะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับหลวงพ่อกวยครับปี67นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นรูปหลวงพ่อกวย67 10มีหลักนะครับ67 10มีหลักรุ่นนี้ก็ออกวัดนะครับ300นะครับลมดำนะพี่นะ เนื้อลมดำ10มีหลักปี67นะครับ สวยนะพี่นะองค์นี้นะครับทองแดงลมดำครับเอาไป350ครับพี่ เหรียญนี้ผิวลุ้งเลยนะครับผิวน้ำทองครับแบบนี้เขาเรียกว่าผิวน้ำทองนะพี่นะ ผิวน้ำทองผิวลุ้งๆเลยนะครับเหรียญสวยนะพี่นะหลังยันไตรด้วยครับยันไตรสรณคมนะพี่นะยันตัวเดียวกันกับเหรียญหลังยันปี21รุ่นแรกนะครับ สวยเลยนะครับ350 บาทจัดส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับปิดตาจตุรพิธพรชัยปี63ออกวัดรัตนชัยครับเกจิเสก27คณาจารย์นะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นหลวงพ่อเกาะครับร่วมเสกนะครับ แบ่งให้150 บาทนะพี่นะ150 บาทเท่านั้นนะครับ สวยเลยนะพี่นะปิดตาจัตุครับแย่งมาจากกรรมการนะพี่นะ แย่งมาจากชุดกรรมการเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญบาทตาคุดนะครับตาแผ่นดินปี53เป็นเหรียญปี05ครับออกปี53ในนามของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ เหรียญตาแผ่นดินแบบนี้นะครับพี่นะต่อโค้ดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณชัดเจนนะครับ มีลงอยู่ในหน้าหนังสือด้วยนะครับแบ่งให้ครับเหรียญละ160นะพี่นะมี2เหรียญแล้วก็มีซองเดิมครบนะครับ เหรียญละ160 บาทเท่านั้นนะพี่นะเหรียญบาทตาแผ่นดินนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี53นะครับพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญนะครับเต่านะพี่นะ เหรียญเต่ารุ่นปลดหนี้ครับรวยทันใจของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเต่าเนื้อปอกกระสุนลูกปืนผิวรุ้งนะครับ มีละเลขนะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์นี้เลข128นะครับเลขสวยนะพี่นะ ผิวออกขยื่นขยื่นนะพี่นะสวยเลยนะครับเหรียญเต่ารุ่นนี้ครับเป็นเนื้อสมนาคุณนะครับแจกกรรมการนะพี่นะเป็นเนื้อปอกกระสุนลูกปืนลงยาแล้วก็จะเป็นชุบทองแท้นะพี่นะหน้ากากชุบเงินหน้ากากเงินชุบทองแท้นะพี่นะสวยเลยนะครับ เอา300พอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับไม่ตัดปีกครับเหรียญเต่านะครับปลดหนี้รวยทันใจครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี62นะครับพี่นะ ก็ผมก็มีหุ่นพยนต์ลวดถักนะครับหลวงพ่อวิชัยรุ่นรับทรัพย์ปีใหม่ 2568 นะครับแบบลวดครับวันนี้ผมได้เข้ามาแบ่งปันพี่ครับเป็นลวดสีเงินครับมาแบ่งปันทั้งหมด2ตนนะครับสร้าง206ตนครับรุ่นนี้ครับก็มีจำนวนการจัดสร้างแต่ละเนื้อแต่ละสีออกมาแล้วนะครับรุ่นนี้สร้าง206ตนเท่านั้นครับหุ่นพยนต์ลวดถักอุดผงครับหมดจากวัดตั้งแต่30นาทีแรกนะพี่นะรุ่นนี้ร้อนแรงมากนะครับวันนี้ได้มาแค่2ตนนะครับเอาไปตนละ 1,300 บาทนะครับพี่นะ ตนละ 1,300 บาทครับราคาขยับไวมากนะครับสำหรับสายหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยครับร้อนแรงมากครับรุ่นนี้นะครับพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่หุ่นพยนต์นะครับแบบสีม่วงนะครับตอนนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างออกมาแล้วนะครับสีม่วงนี่สร้าง33ตนเท่านั้นนะครับ สีม่วงสร้าง33ตนครับแบ่งให้ตนละ650บาทนะครับพี่นะ ตนละ650นะครับแล้วก็ต่อมาสีแดงไหมสร้าง66ตนครับแดงไหมสร้าง66ตนนี่ตนละ650บาทเหมือนกันนะครับ แดงใหม่แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวเอาเป็นว่าสีเขียวกับสีแดงชุดนี้ครับแบ่งให้550บาทแล้วกันนะครับพี่นะสีแดงนะครับคลาสสิกสร้าง300กว่าตนนะครับสีเขียวสร้าง100กว่าตนนะครับพี่นะสีเขียวกับสีแดงนี่แบ่งให้550บาทเท่านั้นนะครับส่วนสีส้มนะครับขออภัยครับสีแดงใหม่นะครับแดงใหม่แบบนี้สร้าง66ตนครับแบ่งให้650แล้วก็สีม่วงสร้าง33ตนนะพี่นะสีม่วงกับสีแดงนี่ร้อนแรงมากนะครับเป็นสีนิยมนะครับ แล้วก็ต่อมาทีเด็ดเลยนะครับหุ่นพยนต์นะครับ หุ่นพยนต์เสา5ปี66ปี67นะครับหุ่นพยนต์เสา5ปี67ของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเสกนะครับเสา5ครับเดือนเมษายนนะครับปี67นะครับปีที่แล้วนะครับ รุ่นนี้ก็ร้อนแรงมากนะพี่นะหุ่นพยนต์เสา5ครับ หุ่นพยนต์นะครับได้ถักนะครับเสา5ของหลวงพ่อวิชัยครับตนนี้แบ่งให้ตนละ 1,200 บาทนะครับ เป็นหุ่นพยนต์นะครับเสา5สร้างน้อยมากแล้วก็หมดจากวัดไวมากเหมือนกันนะครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเนื้อนะครับดีบุกนะครับ เนื้อดีบุกปี53ครับรุ่นนี้ก็ด้านนะครับตรงก้นนะพี่นะก็จะมีก้นจานของหลวงพ่อหวันด้วยครับปี53นะครับออกวัดคลองคูนะครับวคคหน้าพิมพ์หลวงพ่อเงินครับพิมพ์นี้นี่สร้างแค่200องค์นะพี่นะเอาไป800นะครับองค์ละ800บาทเท่านั้นนะพี่นะสวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ พระผงนะครับวัดเพลงวิปัสสนานะครับ พระผงนาคปกวัดเพลงวิปัสสนาครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกครับออกปี15ครับออกปี15นะพี่นะเนื้อผงน้ำมันครับนาคปกวัดเพลงวิปัสสนาหลวงพ่อกวยหลวงปู่โตะปลุกเสกครับ300บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่นะมียอดมาแบ่งปันตอนนี้4องค์นะครับ4องค์เท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะ นาคปกวัดเพลงวิปัสสนานะครับนาคปกวัดเพลงไปแล้วนะครับมาที่นะครับมาที่ครับปรางลำพึงครับออกในนามนะครับวัดพระพุทธบาทสระบุรีครับปี21นะพี่นะองค์นี้ก็เหลือองค์สุดท้ายแล้วครับ เอาไปองค์ละ300บาทนะพี่นะ องค์ละ300บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามแล้วก็หลวงปู่โตะร่วมเสกนะครับ สวยนะพี่นะเป็นพระพุทธนะครับสำหรับคนเกิดนะครับวันศุกร์นะพี่นะเป็นปางลำพึงนะครับพระปางประจำวันเกิดนะครับพี่นะ รายการต่อมาครับหลวงพ่อช้างนะครับ หลวงพ่อช้างวัดพระบรมธาตุปี 20 ออกพร้อมกันกับพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับ พิมพ์หลวงพ่อช้างนี้ยังเล่นไม่แพงครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะมาเสกนะครับ องค์นี้นี่เอาไปองค์ละนะครับ200 บาทพอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับหลวงพ่อช้างวัดพระบรมธาตุครับรุ่นนี้ครับออกปี 2520 นะครับไม่ทันหลวงพ่อช้างเสกแต่ทันหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกนะพี่นะเพราะว่าหลวงพ่อช้างท่านเป็นเกจิยุคหลวงปู่ศุขนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพิมพ์ย้อนยุคของหลวงปู่ศุขแล้วก็หลวงพ่อช้างนะครับที่ออกในนามหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะเสกครับวัดพระบรมธาตุนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่ฝั่งนี้กันก่อนละกันนะครับ ทีเด็ดนะครับเป็นเหรียญนะครับสายเหนียวนครสวรรค์ครับหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมครับเหรียญครับเหรียญนะครับไม่ตัดปีกนะพี่นะ เหรียญเม็ดแตงไม่ตัดปีกนะครับปี59นะครับยอดขุนพล10ทิศนะครับของหลวงพ่อสุพจน์สายเหนียวนครสวรรค์ครับ ผมจะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลืองครับเอาไปคู่แล้วกันนะพี่นะ เอาไปคู่ละ200พอครับ คู่ละ200 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่หลวงพ่อผลวัดดักขนนครับปี30นะพี่นะ3031ครับ เป็นฐานนะครับฐาน7ชั้นแบบนี้ครับ สมเด็จนะครับพี่นะเนื้อผงฟูเลยนะครับหลวงพ่อผลวัดดักขนนครับท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนนะครับรุ่นนี้เป็นผงมวลสารเก่าครับที่หลวงพ่อผลท่านรวบรวมนะครับในสมัยที่ท่านนะครับร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่ออยู่วัดดักขนนนะครับรวบรวมมวลสารของหลวงพ่ออยู่ครับพี่นะมานะพี่นะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อผลวัดดักขนนครับจังหวัดชัยนาทนะครับสายหลวงปู่สุขครับสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะพี่นะเนื้อผงสวยเลยครับองค์นี้นะครับ เอาไปองค์ละ200พอครับพี่นะองค์ละ200 บาทครับเฉลี่ยให้เลยนะครับพระสมเด็จหลังแบบเหมือนหลวงพ่อผลวัดดักขนนครับศิษย์หลวงพ่ออยู่นะพี่นะรุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับมาที่พระปางประจำวันเกิดครับออกวัดราชนัดดาปี15พระวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสครับเนื้อผงใบลานนะพี่นะเป็นเนื้อผงดำใบลานนะครับวันพฤหัสนี้เอาไป เฉลี่ยไปเลยครับ550นะครับ550แล้วก็วันศุกร์นะพี่นะวันศุกร์ปางลำพึงนี่ก็550 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็นาคปกนะครับพิมพ์ตื้นนะครับเป็นพระนาคปกวัดโพงามปี21ครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ องค์นี้พิมพ์ตื้นเอาไป250ครับพิมพ์ตื้น250มี2องค์นะครับแล้วก็พิมพ์ลึกก็มี2องค์เหมือนกันครับสภาพกรุนะครับพิมพ์ลึกนี่เอาไป350นะพี่นะหลวงพ่อกวยร่มเสกครับของดีราคาไม่แพงนะครับ รุ่นนี้ครับวัดโพงามปี21นะครับนาคปกนะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะพี่นะ เนื้อผงน้ำมันครับ ต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่นะครับมาที่วัดพระพุทธบาทครับ ปี15ครับพระสมเด็จนะพี่นะ พระสมเด็จวัดพระพุทธบาทสระบุรีปี15ครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นหลังตามงกุฎแบบนี้นะครับ สวยนะพี่นะองค์นี้ก็หลวงพ่อกวยหลวงปู่โตะร่วมเสกเหมือนกันนะครับเอาไป350บาทละกันนะครับองค์นี้นะพี่นะ350บาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมานะครับมาที่กุมารทองนะครับ กุมารทองลูกเศรษฐีพารวยเด็กวัดหัวเด่นนะครับของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับ ผิวเด็กอ่อนชมพูนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อท่านเสกไตรมาสปี67ครับกุมารทองนะครับลูกเศรษฐีพารวยเด็กวัดหัวเด่นนะครับเนื้อผงครับเอาไป250บาทเท่านั้นนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับก็ปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับกุมารทองวัดหัวเด่นนะครับของหลวงพ่อวิชัยครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญครับวัดโพธารามนะครับวัดโพธารามนะครับปี20นะครับรุ่นนี้หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ วัดโพธารามวัดหลวงพ่อผอมครับเหรียญที่ระลึกฉลองพระประธานนะครับ สวยเลยพี่นะวัดโพธารามนะครับสรรบุรีครับเป็นองค์พระประธานแบบนี้นะพี่นะองค์พระประธานปี20ครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้องค์ละ เอาไป350แล้วกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ350บาทเท่านั้นนะครับปกติเปิด 400-500 เลยนะครับรุ่นนี้หายากมากนะครับแล้วก็ผิวสวยครับไม่ผ่านการใช้นะครับ ต่อมาหลวงพ่อทองวัดพระปางปี19นะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกครับเอาไป350นะพี่นะหลวงพ่อทองวัดพระปางปี19นะครับหลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับ สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ สวยนะพี่นะหลวงพ่อทองวัดพระปางปิดทองฝั่งลูกนิมิตนะครับ รายการต่อมาครับมาที่มีดนะครับมอครับหลวงพ่อวันนะครับมอหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับมอปากกานะครับ มอกระดูกนะพี่นะ มอกระดูกปี59ของหลวงพ่อวันครับมีเลเซอร์ชัดเจนนะครับเลเซอร์หลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับ เอาไปเล่มละ500บาทนะครับ เล่มละ500บาทเท่านั้นนะครับพี่นะปี59นะครับมอกระดูกครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับพี่นะ ต่อมาครับมาที่นะครับมาที่นะครับ พระวัดรัตนชัยครับองค์พระประธานแบบนี้ครับวัดรัตนชัยปี16นะครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะครับ เอาไป350เท่ากันครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ350บาทเท่านั้นครับปี16ที่ลึกนะครับครบ5รอบนะครับ หลวงพ่อกวยร่วมเสกครับปี16พระดีปีลึกนะครับ รายการต่อมาหลวงพ่อวอนนะครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะฐานสิงห์แบบนี้ครับหลวงพ่อวอนครับด้านหลังหลวงพ่อวอนหลวงพ่อกวยเสกนะครับ แบ่งให้350บาทนะครับพี่นะเอาไป350บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับมาที่หลวงพ่อสำเภาวัดสะพานนะครับ ปี 2519 นะครับ หลวงพ่อกวย หลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่บุตรดาถาวโรนะครับ หลวงพ่อวิชาวัดศรีมณีวันนะครับ รวมเสกนะครับ เอาไป 350 นะครับ เหรียญละ 350 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็โพงาม 21 ก็มีนะครับ โพงาม 21 หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมเสกนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อกวยร่วมเสกนะขออภัยนะพี่นะ เอาไป 350 บาทเหมือนกันครับ หลวงพ่อ3พุทธศิลาปี 21 นะครับ รายการต่อมามาที่หลวงพ่อแสวงนะครับ หลวงพ่อแสวงเอาไป 400 นะครับ หลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกครับ มีลงหนังสือนะพี่นะ หลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกลูกศิษย์หลวงพ่อกวยครับ เหรียญหลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกครับเดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะพี่นะ มีลงอยู่ในหน้าหนังสือนะครับ หายากมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกรุ่นแรกครับเหรียญนะครับ อาจารย์แสวงนะพี่นะ ซึ่งนะครับหลวงพ่อแสวงท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อกวยท่านก็มาร่วมเสกให้นะครับหลวงพ่อกวยท่านก็มาร่วมเสกให้ด้วยครับ เอาไป 400 นะพี่นะ เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแสวงวัดหนองอีดุกนะครับพี่นะ เกจิชื่อดังนะครับ วัดอารีทวีวนารามหรือว่าวัดหนองอีดุกนะครับ ต่อมาครับสองเหรียญสุดท้ายนะครับ มาที่เหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับ พิมพ์หลวงพ่อเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อกวยเลยครับ ปี 15หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อกวยครับปลุกเสกนานนับ2 ปีแล้วพี่นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญมีเม็ดตาครับของหลวงพ่อจวนครับ เก็บได้นะเหรียญนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญทรงหลวงพ่อกวยครับเล่นหากันหลักหมื่นนะพี่นะ เหรียญนี้เอาไป1,000นะครับ1,000 บาทนะครับ หลวงพ่อจวนมีเม็ดตานะครับ แล้วก็ไม่มีเม็ดตานี่เอาไป400พอครับ ไม่มีเม็ดตา400 บาทครับรุ่นนี้นะพี่นะ หลวงพ่อจวนวัดหนองซุ่มนะครับปลุกเสกพร้อมกันนะครับ กับเหรียญยกช่อฟ้าหลวงพ่อกวย15วัดเดิมบางนะครับ สวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ พิธีใหญ่ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ วัตถุมงคลเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะครับ